เจ๊คะ ขอดูพื้นค่ะ
เอามาค่ะมานี่ก่อนถ้างั้นน่ะลูกค้าขามาค่ะ หลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะมากก่อนปูกระเบื้อง ทับด้วยอะไรนะคะเชอร่าค่ะเชอร่าสิบแปดมิลนะคะเชอร่าโปรสิบแปดมิลเราจะมีการยาแนวหลายขั้นตอนอย่างนี้เลยเด็กขัดแล้วนะคะ เรียบแล้วอันนี้ลูกค้าไม่ได้ปูกระเบื้องว่างั้นเหอะ แต่จะทาสีดาดฟ้าที่จริงก็จบแล้วค่ะแต่ถ้าอยากจ่ายจบแล้วสวยนะคะไว้ต่อเติม ปูกระเบื้องค่ะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อชั้นนะคะหลังนี้สามคูณหกค่ะรวม ชั้นละ สิบแปดตรมสามคูณหกนะคะต่อชั้นก็รวมเป็นสามสิบหกตรมนะคะทั้งสองชั้นหลายท่านถามมาอีกเช่นเคยว่าเอ้าชั้นสองขนาดนี้มันจะแข็งแรงเหรอกาวไนท์ทั้งหลังค่ะความหนาของเหล็กนะคะ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดสาม ชั้นบนเสาคานหลังคาจันทันนะคะแปร หนึ่งจุดแปด ค่ะลูกค้าค่ะหลังคาเมนทัลชีตนะคะเอ้าแล้วชั้นสองเงี้ยฝนสาดมา มันจะเปียกไหมมันจะเปียกได้ไงคะมีฝ้าเมนทัลชีตให้ชั้นบนอย่างนี้รองรับอีกทีนึงก่อนที่ มันจะรั่วเจ๊ทำยาแนวทำอะไรให้เสร็จสับ มีโอกาสรั่วน้อยมากค่ะน้อยมากนะคะรองรับน้ำหนักได้สามร้อยห้าสิบกิโลต่อหนึ่ง ตารางเมตรค่ะลูกค้าค่ะชัดเจนนะคะสเปคนี้เลย product นี้แสนสามค่ะไปดูชั้นสองกันค่ะ เด็กจะทำสีดาดฟ้าชั้นชั้นชั้นหนึ่งก่อนนะคะ บันไดจะเป็นอย่างนี้ น่าจะสิบเอ็ดขั้น เจ๊จะรวบรัดตัดตอนจะไม่นานมากนะคะถึงสองนาทียังคิว ชั้นสองจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะขนส่งเวลาเราจะขนส่งเราจะตัดทับนะคะเคลื่อนย้ายค่ะหลังนี้น่าจะอยู่ที่สามตันนะคะ ยังไม่รวมปูกระเบื้องสองตันถึงสามตันค่ะประมาณนี้เลยราวกันตกแสนสามจะเป็น product นี้เลย แสนสามนี้ปีสองพันยี่สิบสามนะคะปีหน้าไม่รู้ถ้าเพิ่มสเปคเหล็กก็จะมีการปรับราคาเพิ่มหรือถ้ายังคงสเปคเจ๊จะมี product หลายๆชิ้นงานให้ลูกค้าได้เลือกนะคะตามงบในกระเป๋า เอาบ้านเจ๊ค่ะลูกค้าค่ะเอาบ้านเจ๊ ไปเป็น หัวใจไปเป็นรากฐานไปเป็นพื้นคานในการสร้างบ้านต่อเติมค่ะออกได้เยอะเลยดูเป็นเห็นไอเดียค่ะให้ TZEvent รับใช้นะคะผลิตบ้านน็อคดาวน์ส่งทั่วไทยครับผม